เราพยายามอธิบายให้สังคมได้มองเห็นภาพว่ากฎหมายเขาห้ามไว้ สมัยหนึ่งรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่า อดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งไม่ได้ทำผิดครับ แต่ทำในสิ่งที่
กฎหมาย
กฎหมายห้ามไว้ กรณีพลเอกประยุทธ์ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ท่านไม่ได้ผิดครับแต่กฎหมายมันห้ามไว้และมาดูข้อต่อสู้ครับ
ข้อต่อสู้ครับ
มาตรา 158 พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คนประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน
ไอ้นี่ทั่วไปไอ้นี่ทั่วไป
นี่หนึ่งนะทั่วไป
วรรคนี้ทั่วไปวรรคสอง
วรรคสองนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159
ไอ้นี่วรรคไปก่อนวรรคไปก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะ
มีผลครับ159มีผลในแง่ของการต่อสู้
ผมเก็บใส่กระเป๋าไว้
จำ159ไว้ครับ
ต่อมาวรรคสามให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเอาละสิพอวรรคสองกับวรรคสามเนี่ยเก็บไปใส่ในกระเป๋าอีก
ครับ
แล้วถึงมาบอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน8 ปีไม่ได้
ไอ้นี่ทั่วไปสองวรรคนี้ครับคือนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งจากสภาผู้แทนให้ความเห็นชอบตาม159นะครับ
และ
ลงนามเนี่ยสภาผู้แทนเป็นผู้ลงนามรับสนองพระราชโองการ
ปัญหาคือนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ที่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้รับลงนามหรือไม่
มา159
159 บอกว่าให้สภาผู้แทนราษฎร
นี่
พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับเป็นแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้เห็นไหมครับ
จากชื่อที่บัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้กับสภาผู้แทนจำคำว่าสภาผู้แทนกับชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้
นั่นจึงเป็นมติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบแต่งตั้งบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรี
คำถาม เอาง่ายๆ8 ปีถ้าจะนับเนี่ยต้องนับ การดำรงตำแหน่งนายกที่มาจากสภาผู้แทนลงมติ
ในการศึก สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารฉันใด กรณีของการหาช่องทางกฎหมายจากศาลรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะบ่งบอกได้ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกลับมาอีกรอบหรือไม่ช่องของกฎหมายอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาคลี่ปมให้เห็นภาพครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมานะเพราะยังไม่วินิจฉัยเลยว่าครบ8
ถูก
ปีหรือยัง
ครับตอนนี้เราต้องเคารพการตัดสินของศาลครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ารัฐธรรมนูญมันเขียนไว้เช่นไรล่ะครับ มันอยู่ในหมวด158เราพยายามอธิบายให้สังคมได้มองเห็นภาพว่ากฎหมายเขาห้ามไว้ สมัยหนึ่งรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่า อดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งไม่ได้ทำผิดครับ แต่ทำในสิ่งที่
กฎหมาย
กฎหมายห้ามไว้ กรณีพลเอกประยุทธ์ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ท่านไม่ได้ผิดครับแต่กฎหมายมันห้ามไว้ นะห้ามไว้ยังไง
มาตรา158เนี่ยไม่ว่าฝ่ายไหนก็อ้างมาตรานี้ ฝั่งฝ่ายค้านที่ยื่นไป14หน้าให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย
ครับ
ก็อ้างมาตรานี้ว่าด้วยเรื่องของการดำรงตำแหน่งไม่เกิน8ปีแต่ฝั่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่กำลังจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าถ้าดูข้อกฎหมายเนี่ยอย่าดูแค่วรรคเดียวของ158
ให้ดูลายวรรคลายตอนลายวรรคลายตอนเช่นไรและมาดูข้อต่อสู้ครับ
อ้าว ข้อต่อสู้ครับ
มาตรา158พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน35คนประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน
ไอ้นี่ทั่วไปไอ้นี่ทั่วไป
นี่หนึ่งนะทั่วไป
วรรคนี้ทั่วไปวรรคสอง
วรรคสองนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา159
ไอ้นี่วรรคไว้ก่อนวรรคไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะ
มีผลครับ159มีผลในแง่ของการต่อสู้
ผมเก็บใส่กระเป๋าไว้
จำ159ไว้ครับ
ต่อมา วรรคสามให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเอาละสิพอวรรคสองกับวรรคสามเนี่ยเก็บไปใส่ในกระเป๋าอีก
ครับ
แล้วถึงมาบอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน8 ปีไม่ได้
ไอ้นี่ทั่วไป
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น
ข้อต่อสู้
นายกรัฐมนตรีและทีมงานมีข้อต่อสู้2 วรรค
สองวรรคนี้ครับคือนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งจากสภาผู้แทนให้ความเห็นชอบตาม159นะครับ
และ
ลงนามเนี่ยสภาผู้แทนเป็นผู้ลงนามรับสนองพระราชโองการ
ปัญหาคือนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ที่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้รับลงนามหรือไม่
มา159
159 บอกว่าให้สภาผู้แทนราษฎร
นี่
พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับเป็นแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้เห็นไหมครับ
จากชื่อที่บัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้กับสภาผู้แทนจำคำว่าสภาผู้แทนกับชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้
นั
คำถาม่
นจึงเป็นมติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบแต่งตั้งบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาง่ายๆ8ปีถ้าจะนับเนี่ยต้องนับ การดำรงตำแหน่งนายกที่มาจากสภาผู้แทนลงมติและมาจากบัญชีรายชื่อคำถามสมัยที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกสมัยคสช.ปี57ก่อนถึงปี62เนี่ยก่อนถึง2เนี่ยสภาผู้แทนมีไหม
ถูก มีสนช.ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร
อ้าวสนช.เทียบเท่าทำหน้าที่สภาผู้แทนไหม
ถ้าดูในกฎหมายเขียนไว้เหมือนกันครับ
ก็บอกว่ามันแล้วแต่จะตีความอย่างแคบหรือว่าอย่างกว้าง เพราะสนช.กับสภาผู้แทนปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันไหม
นี่ในรัฐธรรมนูญมาตรา60มาตรา263นะครับปี60นะเขียนไว้ว่าในระหว่างที่ยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎร
นี่ เอาละสินี่ไง
และวุฒิสภา ตามรัฐธรรมนูญนี้ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนะ ที่ขึ้นตรงตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี57เนี่ย ยังคงทำหน้าที่รัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต่อไป
นี่คือฝั่งต่อสู้ที่อยู่ตรงกันข้ามกับพลเอกประยุทธ์บอกว่า สภาสนชเนี่ยก็คือสภาผู้แทนนั่นแหละ
อ้าวต่อมาผมอ้างต่อไปแล้วถ้าเอา159เข้ามาด้วยบอกว่าได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองและลงมติเห็นชอบล่ะ
ไอ้นี้ก็ต้องดูกันยาวๆอีกโอ้โห
ผมก็อ่านกฎหมายรู้ผมก็ดูกฎหมายเป็น
จะสู้มุมนี้ใช่ไหมจะสู้มุมนี้ใช่ไหม
ประเด็นก็คือตกลงสภาผู้แทนราษฎรเท่ากับสนช.ใช่หรือไม่
กับสนช. ก็อย่างที่บอกคือจะตีความอย่างแคบไปอย่างกว้างสนช.คือกลุ่มบุคคลที่หัวหน้าคณะคสช.แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เห็นชอบและกลั่นกรองกฎหมายแทนสภาผู้แทนสภาผู้แทนทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายออกกฎหมายสนช.ทำหน้าที่ออกกฎหมายกลั่นกรองกฎหมายเงินเดือนสวัสดิการไม่ต่างกัน
นี่ ไม่ต่างกันเลย
ข้อนี้สู้ยังไงพี่โอจะสู้ยังไงครับฝ่ายกฎหมายครับคุณบันครับ
อ๋อ ผมสู้อย่างเดียว
ข้อนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีที่นับ มันไม่ถูกเสนอชื่อ อ้างจาก159โดยพรรคการเมืองและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับลงนาม
จะไปทางนั้นใช่ไหม
นี่คือข้อต่อสู้ที่จะบอกว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ต่ออีกหรือไม่
จะไปทางนั้นใช่ไหม อ้าวก็บอกว่า
แต่ช้าแต่นะมาดูนี่คือคดีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เข้าสู่กระบวนการทางศาลรัฐธรรมนูญโดนหลายคดีถวายสัตย์ไม่ครบ มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับรองไว้พิจารณา
ไม่รับคำร้อง
เข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีคำวินิจฉัยว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
จึงไม่ขัดคุณสมบัติเป็นนายกตอนนั้นจำได้ไหม
ดูนะดูดีๆนะ ตอนนั้น18 กันยา62เนี่ยบอกว่าการที่นายกดำรงตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่า ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐจึงไม่ขัดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี บ้านพักหลวงอีกคำวินิจฉัยไม่ผิดเพราะเคยเป็นผู้นำเหล่าทัพ
เป็นไง ตอนนี้ที่ผ่านมา1 2 3 3แล้ว3คดีแล้วผ่านหมดเหลือนี่แหละ
มาเหลือเนี่ยคดีเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยครับ
รอลุ้นอีกอย่างเดียวว่าตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วจะกลับมาหรือไม่เชน comeback หรือไม่